รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันจันทร์สัปดาห์ใหม่ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมไปพร้อมกันในตัวโดยในทางฟุตบอลก็จะเท่ากับว่าตอนนี้ลีกระดับชั้นนำในทวีปยุโรปทยอยเปิดตัวการแข่งขันฤดูกาลใหม่ผ่าน matchday แรกกันไปบ้างแล้วนะครับที่อยู่ในความสนใจเยอะสุดก็หนีไม่พ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ประเดิมนัดได้กันไปเป็นที่เรียบร้อยและคืนนี้จะมีคู่ Monday Night ปิดท้าย week แรกนั่นคือการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเพิ่งเลื่อนชั้นกลับมาเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ส่วนแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วง weekend ที่ผ่านมาน่าจะมีรอยยิ้มกันทั่วทั่วนอกจากชัยชนะเหนือฟูลแลมประเดิมสามคะแนนแรกมาเป็นขวัญถุงฤดูกาลใหม่แนวโน้มทิศทางความเป็นไปอะไรต่างๆก็ล้วนดำเนินไปในทิศทางบวกอย่างมากโดยเฉพาะกับฟอร์มการเล่นของผู้เล่นหลายๆคนที่ดูจะยกระดับตัวเองขึ้นมาจากฤดูกาลก่อนอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็แน่นอนนะครับว่าตราบเท่าที่ตลาดนักเตะหน้าร้อน สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ยังไม่ปิดตัวลงภารกิจของ Ineos Group ก็ยังคงเป็นเรื่องของการมองหาลู่ทางในการเสริมความเข้มแข็งให้กับทีมของเอริกเทนฮากอยู่เสมอโดยรอบวันที่ผ่านมาหนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบมาพูดถึงกันคือเรื่องของอีวานโทนี่กองหน้าทีมชาติอังกฤษซึ่งรายชื่ออยู่ในทีมเบรนท์ฟอร์ดวันแข่งขันเมื่อวานนี้ที่พวกเขาพบกับคริสตัลพาเลซชนิดที่ไม่ใช่แค่ไม่มีใน line-up ตัวจริงแต่บนมานั่งสำรองกับไร้เงาโทนี่ครับซึ่งก็หนีไม่พ้นที่สื่อจะนำประเด็นในส่วนนี้ไปยิงถามใส่โทมัสแฟรงก์กุนซือของทีมผึ้งน้อยซึ่งบอกว่ามันมีหลายอย่างเกิดขึ้นกับอีวานแน่นอนว่ามีความสนใจจากสโมสรอื่นเข้ามาเรื่องการย้ายทีมและมันคือสาเหตุที่ทำให้เราตัดสินใจจากการเขาออกจากเกมนี้ไปก่อนผมว่ามันเป็นเรื่องคลาสสิกนะวันก่อนนี้ผมก็ให้ข้อมูลอะไรไม่ได้มากคือเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราแน่นอนแต่ปีที่ผ่านมาเราก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเรารับมือกับช่วงเวลาที่ทีมขาดเขาได้ขณะที่คำถามที่ถามว่านี่ใช่ตอนจบของอีวานโทนี่กับเบรนท์ฟอร์ดแล้วหรือไม่โทมัสแฟรงค์บอกว่าใครจะรู้ได้ล่ะผมยืนยันได้ว่ามีความสนใจเข้ามาจริงแต่ยังไม่มีอันไหนที่ใกล้เคียงจะเป็นจริงเรียกได้ว่าคำสัมภาษณ์ของโทมัสแฟรงค์ชัดเจนนะครับว่าอนาคตของอีวานโทนี่ในตลาดรอบนี้มีแนวโน้มจะย้ายทีมสูงมากซึ่งจุดหนึ่งที่ต้องไม่ลืมนำมาประกอบเข้าด้วยกันก็คืออายุสัญญาของโทนี่ที่เหลือเข้าปีสุดท้ายกับอายุอานามของเขาในตอนนี้ที่กำลังดีบนวัย ยี่สิบแปด ปีตัวของเขาเองก็ถือว่าสร้างชื่อเสียงสะสมมาไม่น้อยโดยเฉพาะกับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ผ่านมาที่เวลาได้ลงสนามแล้วมักทำผลงานได้ดีตลอดนั่นหมายความว่านี่คือไทม์ไลน์สำคัญที่ตัวของอีวานโทนี่ต้องพิจารณาตัดสินใจให้รอบคอบเนื่องจากมันจะหมายถึงอนาคตบนเส้นทางอาชีพของเขาหลังจากนี้ไปอีกหลายปีและถ้าเขาคิดถึงการยกระดับตัวเองไปเล่นกับสโมสรที่ความท้าทายใหญ่ขึ้นตลาดรอบนี้ก็ถือว่าเหมาะสมแก่เวลาที่เขาจะขยับขยายแล้วจริงๆเช่นเดียวกับในมุมของสโมสรเบรนท์ฟอร์ดที่ก็ต้องบริหารจัดการสถานการณ์ตรงจุดนี้ให้ดีเพราะหากว่าตัวนักเตะต้องการย้ายทีมแล้วไม่สามารถหาทีมที่จะปล่อยไปได้ก็สุ่มเสี่ยงที่ตัวนักเตะจะอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดไปปีสุดท้ายแล้วย้ายฟรีในปีหน้าทีนี้ถามว่ามันมาเกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรคำตอบก็คือมีความเกี่ยวพันกันอยู่นะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้กระแสข่าวเชื่อมโยงปีศาจแดงกับอีวานโทนี่นั้นมีมาโดยตลอดอาจจะไม่ใช่กระแสข่าวที่ร้อนแรงในหน้าสื่อทว่าก็ถูกหยิบมาพูดถึงกันบ่อยๆและสื่อที่เล่นประเด็นก็ไม่ใช่สื่อเจ้าเล็กๆแต่เป็น The Independent ซึ่งยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวของอีวานโทนี่ส่วนตัวเลขค่าตัวนั้นเบรนท์ฟอร์ดตั้งเอาไว้ที่ rate ห้า สิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์เมื่อนำมาประกอบกับแนวทางการพูดกับสื่อของโทมัสแฟรงก์ก็ถูกตีความว่าบางที่อาจจับสัญญาณอะไรจากท่าทีของตัวนักเตะได้บางอย่างเลยเลือกที่จะไม่หนีบชื่อมาอยู่กับทีมด้วยในวันแข่งขันซึ่งในทางหนึ่งการที่ผู้จัดการทีมทำเช่นนี้กับนักเตะตัวเก่งของทีมที่กำลังอยู่ในสถานการณ์อนาคตที่ไม่ชัดเจนว่าจะอยู่หรือไปมันก็ย่อมถูกตีความได้ไม่ยากว่าอาจจะเป็นการเน้นชัวร์ไม่ให้ตัวนักเตะลงเล่นแล้วสุ่มเสี่ยงที่จะบาดเจ็บซึ่งจะไปกระทบกับกระบวนการย้ายทีมที่อาจจะมีขึ้นในสองสัปดาห์สุดท้ายของตลาดครับแต่สำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดลำดับความสำคัญของพวกเขาในเวลานี้ทุกฝ่ายล้วนทราบดีนะครับว่าอยู่ที่การเดินดิวมิดฟิลด์เข้ามาเติมขุมกำลังให้กับเอริกเทนฮากโดยตัวละครสำคัญที่สุดก็คือมานูเอล อูกาเต้มิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยของสโมสรเปแอสเชซึ่งดีลนี้ปัญหาเดียวอย่างที่แฟนบอลเราทราบกันก็คือตัวเลขค่าตัวที่เปแอสเชตั้งไว้นั้นไม่สอดคล้องกับทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและทำให้อะไรต่างๆไม่คืบหน้ามานานหลายสัปดาห์โดยระหว่างทางตัวของอูกาเต้ก็มีข่าวว่าพยายามช่วยให้ดิวราบรื่นมากขึ้นเท่าที่จะทำได้โดยเฉพาะการแจ้งความประสงค์ว่าตัวเขาต้องการย้ายทีมและต้องการย้ายมาแค่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเท่านั้นซึ่งก็เท่ากับว่าเคสนี้ต้องรอแค่เวลาเท่านั้นว่าทางเปแอสเชจะยอมลดท่าทีค่าตัวลงมาตอนไหนเพราะตัวนักเตะกับปีศาจแดงตกลงรายละเอียดส่วนตัวได้หมดครบถ้วนไปนานแล้วขณะที่อีกหนึ่งตัวแปรที่จะทำให้ดิวล่นระยะเวลามากขึ้นคือเคสขาออกของสกอตต์แม็กโทมิเน่ซึ่งรอบวันที่ผ่านมานี้คอเรเล่เดโลสปอร์ตสื่อฝั่งประเทศอิตาลีทำรายงานไว้ชิ้นหนึ่งอ้างว่าสโมสรนาโปลีบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางแม็กโทมิเน่เสร็จสมบูรณ์หมดแล้วแต่ปัญหาเดียวก็คือพวกเขายังไม่สามารถจะจ่ายเงินค่าตัวตามที่ฝั่งของยูไนเต็ดเรียกไว้สามสิบล้านยูโรหรือราว ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ได้ในตอนนี้ยกเว้นจะสามารถทำการขายวิกเตอร์โอซิมเฮนออกไปได้เสียก่อนซึ่งตัวของโอซิมเฮนนั้นนะตอนนี้ก็มีกระแสข่าวแรงอยู่กับสองสโมสรนั่นคือเชลซีและอาร์เซนอลหลังจากที่ตัวนักเตะถูกระบุว่าได้ทำการยื่นเรื่องขอขึ้นบัญชีย้ายทีมกับนาโปลีทีนี้ย้อนไปที่กรณีมานูเอล อูกาเต้รอบวันที่ผ่านมายังมีความคิดเห็นน่าสนใจอันหนึ่งจากจูเลียนลอเรนนักข่าวฟุตบอลของทางฝั่งต่างประเทศออกมาตั้งคำถามว่าด้วยผลงานที่คาเซมิโร่กับคอบบี้เมนูแสดงออกมาให้เห็นในเกมนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกซึ่งเอาชนะฟูแล่มได้นั้นแมนยูไนเต็ดอาจต้องทำการประเมินสถานการณ์ใหม่อีกทีหรือไม่ว่าพวกเขาจำเป็นแค่ไหนที่จะเสริมผู้เล่นแดนกลางเข้ามาอีกคนในราคาที่สูงมากๆโดยเขาได้กล่าวไว้ว่าถ้าคุณดูเกมของยูไนเต็ดเมื่อวันศุกร์คุณได้เห็นคาเซมิโร่ในเวอร์ชันที่ยอดเยี่ยมแบบนั้นและคำถามคือคุณจะยอมจ่ายเงินระดับห้าสิบล้านปอนด์เพื่อผู้เล่นอีกคนในขณะที่คาเซมิโร่ทำผลงานในระดับนั้นจริงๆหรอโดยส่วนตัวผมคิดว่ายูไนเต็ดน่าจะกำลังชั่งใจเรื่องนี้อยู่ถ้าคอบบี้กับคาเซมิโร่สามารถนำเสนอผลงานที่ยอดเยี่ยมให้กับทีมในซีซั่นนี้ได้พวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องมีผู้เล่นอีกคนที่อาจจะต้องมานั่งสำรองแต่ราคาตั้งห้าสิบกว่าล้านปอนด์ขณะเดียวกันในส่วนฝั่งขาออกของปีศาจแดงมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นจากกรณีวิกตอร์ลินเดเลิฟมีภาพข่าวออกมาว่าดูเหมือนเจ้าตัวจะมีอาการบาดเจ็บและอาจจะทำให้กระบวนการเรื่องย้ายทีมในตลาดรอบนี้ที่เหลือแค่สองสัปดาห์นั้นหยุดชะงักซึ่งหากเป็นเช่นนั้นก็จะกระทบชิ่งไปในส่วนของการทำงานของฝ่ายบริหารเรื่องการจะเสริมผู้เล่นเพิ่มเติมหลังปิดดีลสำคัญในแดนกลางเพราะอย่างที่แฟนบอลได้ตามข่าวกันมาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องการปิดดีลกองกลางเป็นเป้าหมายหลักสุดท้ายแล้วจากนั้นกับช่วงเวลาที่เหลือในตลาดการจะมีผู้เล่นเข้ามาเพิ่มเติมได้อีกจะขึ้นอยู่กับปัจจัยในส่วนของการระบายผู้เล่นออกว่าทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน สำหรับลินเดเลิฟการที่เขาบาดเจ็บไปนี่ก็ไม่ใช่ผลดีนะครับเมื่อมองว่าตัวสัญญาของเขากับทีมเหลือแค่ถึงปีหน้ามันหมายความว่าตลาดรอบนี้คือรอบสุดท้ายที่ปีศาจแดงเพราะจะทำเงินสักเล็กน้อยจากการขายเขาและหากสุดท้ายอาการบาดเจ็บของเขาในตอนนี้กระทบทำให้ไม่ได้ย้ายทีมไปไหนในตลาดหน้าร้อนนี้ยูไนเต็ดก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงที่สุดท้ายแล้วอาจจะต้องยอมเจ็บเสียเขาไปฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้าจากการหมดสัญญาต่อกันนอกจากนี้ก็จะมีอัปเดตเรื่องอนาคตของฟาคุนโด เปเยสตี้ซึ่งเมื่อคืนนี้รายงานจากโรมาโน่เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยที่คืบหน้าอยู่กับทางพานาธิไนกอสสโมสรจากประเทศกรีซสำหรับการปล่อยตัวปีกดาวรุ่งทีมชาติอุรุกวัยออกไปโดยที่โรมาโน่ย้ำว่ายังไม่มีข้อสรุปขั้นสุดท้ายออกมาในตอนนี้แต่การเจรจานั้นดำเนินต่อไปตลอดและมีความเป็นไปได้สูงว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ฟาคุนโด เปเยสตี้จะไม่ได้อยู่ในสังกัดของปีศาจแดงอีกแล้วสำหรับเปเยสตี้การย้ายทีมก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรนะครับเมื่อมองว่าพื้นที่ตำแหน่งการเล่นของเขามีตัวเลือกที่ขวางอยู่หลายด่านมากๆอีกทั้งตัวเขาเองเคยได้รับโอกาสให้ลงเล่นและทำผลงานมาไม่น้อยแล้วจากฤดูกาลก่อนทว่าเจ้าตัวก็มักไม่ค่อยสร้าง impact อะไรให้เห็นได้มากนักเวลาที่ได้รับโอกาสลงสนามทำให้การแยกย้ายไปเติบโตน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดทั้งต่อตัวสโมสรที่จะได้เงินจากการขายเข้ามาใส่บัญชีและระดมงบไปซื้อผู้เล่นตัวอื่นรวมถึงเป็นทางออกที่ดีต่อตัวเปเยสตี้เองที่จะได้ย้ายไปแล้วมีโอกาสลงสนามให้เหมาะสมกับช่วงวัยของเขาที่ต้องการเกมการแข่งขันมากขึ้นจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อีกปิดท้ายที่ความคิดเห็นน่าสนใจซึ่งเกี่ยวพันกับการมีอยู่ของเมสันเมาท์ในทีมปีศาจแดงคนแรกคือจอห์นโอบิมิเกลอดีตนักเตะของเชลซีซึ่งออกมาบอกว่าโจชัวทำประตูได้ดีมากในเกมกับฟูลแลมและเขาน่าจะได้สตาร์ทในเกมนัดต่อไปก่อนเมสันเมาท์สำหรับเมาท์ผมพูดมาตลอดว่านี่จะเป็นซีซั่นที่เขาต้องทำผลงานให้ได้แต่เห็นชัดว่าเกมกับฟูลแลมเขาไม่ค่อยมี impact อะไรมากนักฉะนั้นมันคงดีกว่าที่จะหลีกทางให้กับโจชัวและถอยบรูโน่มาเล่นหน้าต่ำเพราะสุดท้ายมันคือเรื่องของการที่ยูไนเต็ดต้องมีกองหน้าตัวเป้าขณะที่อีกคนหนึ่งที่ออกมากล่าวความคิดเห็นถึงเมสันเมาท์เอาไว้เป็นอดีตผู้ช่วยคนดังของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนั่นก็คือเลเน่เมเลสตินที่กล่าวว่าผมมองว่าสถานการณ์ของเมสันเมาท์ดูคล้ายกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกและเช่นเดียวกันมันสามารถอธิบายความเป็นไปของผู้เล่นอื่นอย่างเช่นคริสเตียนเอริกเซนได้ด้วยแม้รายนี้จะมีประสบการณ์มากกว่าแต่ที่เหมือนกันก็คือตำแหน่งในสนามของพวกเขาอยู่ในพื้นที่ของบรูโน่ เฟร์นันเดสบรูโน่เป็นผู้เล่นคนสำคัญของยูไนเต็ดผลงานทั้งทำประตูและแอสซิสต์ไปจนถึงพลังงานที่ถ่ายทอดออกมาทำให้มันเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนอื่นที่จะได้ทำผลงานในตำแหน่งที่พวกเขาถนัดที่สุดสำหรับเมสันเมาท์เขาไม่ใช่ตำแหน่งหมายเลขหกและไม่ใช่ตัวริมเส้นคุณต้องการให้เขาเล่นในตำแหน่งหมายเลขแปดในแบบที่ advance ซึ่งการจะทำเช่นนั้นหมายถึงคุณต้องมีตัวหมายเลขหก หนึ่งคนในสนามและเลือกเอาว่าจะใช้ตำแหน่งหมายเลขแปด สองตัวหรือหมายเลขสิบสองตัวพร้อมกันเมาท์มีความสามารถที่ดีกับการเล่นในช่วงเปลี่ยนผ่านหรือ transition และการแย่งบอลกลับมาเพื่อโต้กลับในพื้นที่อันตรายเขามีความเร็วและความคล่องตัวในการจะทำสิ่งเหล่านั้นเขาพิสูจน์มาแล้วที่เชลซีแต่บางครั้งเมื่อคุณยึดติดกับระบบบางอย่างมันก็เป็นเรื่องยากในการจะปรับผู้เล่นบางคนให้เข้ากับทีมได้ ผมจึงค่อนข้างกังวลใจแทน เพราะกลัวว่าเมสันเมาท์อาจจะซ้ำรอยดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่เส้นทางอาชีพกับยูไนเต็ดค่อยๆถูกเจือจางลงไปทุกวันทุกวัน เขาต้องทำงานหนักในการซ้อม สมัยผมทำงานกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่มีผู้เล่นหลายประเภท แต่ประเภทที่ทำงานหนักจะมีข้อได้เปรียบในแง่การเป็นตัวเลือกหมุนเวียน เราสามารถเล่นในระบบที่คงเดิมได้บนสไตล์ที่แตกต่างออกไป ฉะนั้นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดควรคิดแผนงานการใช้เมสันเมาท์ในบางเกมอย่างไร ถึงจะสามารถเอื้อให้เขาโชว์ฟอร์มเต็มที่ออกมาได้ บางทีครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมอาจจะดีสำหรับเขาในการทำสิ่งนั้น